กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade นะครับ ตอนนี้ เอฟ พี Market ของเราเขามีให้บริการแล้วนะครับ ถ้าหากว่านักลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อโทรหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผม
สวัสดีนักลงทุนครับ อันนี้เป็นการสรุปข่าวเศรษฐกิจนะครับผม รัฐบาลสหรัฐขายน้ำมันฉุกเฉินจากคลังน้ำมันสำรองได้รายได้มหาศาลเลย แต่นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าแผนการนี้ของไบเดนอาจจะเป็นดาบสองคมหากสหรัฐหาน้ำมันมาเติมในโกดังสำรองได้ไม่เร็วพอครับ สหรัฐกำลังปล่อยขายน้ำมันสำรองมหาศาลเลยหลังประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศว่าสหรัฐจะปล่อยน้ำมันดิบสำรองครั้งประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาร์เรลด้วยอัตรา หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน เริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปต่อเนื่องเป็นเวลา หก เดือนนะครับเพื่ออาศัยห้วงเวลานี้ให้กับโลกเนี่ยได้หาแหล่งน้ำมันใหม่แทนที่รัสเซีย ขณะที่ ไอ อี เอ หรือว่าองค์การพลังงานระหว่างประเทศนะครับก็ปล่อยน้ำมันจากคลังเนี่ยมากกว่า หกสิบ ล้านบาร์เรลเช่นเดียวกันเพื่อควบคุมราคาน้ำมันโลกไม่ให้พุ่งสูงมากไปกว่านี้ท่ามกลางวิกฤตรัสเซียยูเครนที่ทำให้ปริมาณน้ำมันนะครับขาดแคลนจากการคว่ำบาตรรัสเซียของชาติตะวันตกทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการขายน้ำมันจากคลังน้ำมันสำรองหรือว่า เอส พี อาร์ ของสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นการขายแบบตรงทำให้น้ำมันเนี่ยเข้าสู่ตลาดได้เร็วกว่าในราคาที่ถูกกว่าแต่การขายที่เร็วเนี่ยก็มีผลเสียนะเพราะว่าจะทำให้น้ำมันสำรองเนี่ยลดเร็วจนอาจจะเติมกลับไปไม่ทันจนเป็นเขาเรียกว่าความเสี่ยงในเชิงตลาดระยะยาวได้แล้วก็จะทำให้น้ำมันโลกเนี่ยขาดเสถียรภาพครับนักทุนแน่นอนนะครับว่ารัฐบาลของไบเดนเนี่ยต้องการปล่อยน้ำมันสู่ตลาดโลกให้เร็วที่สุดเพราะหากเป็นการปล่อยน้ำมันจากคลังสำรองในสถานการณ์ให้กู้ที่รัฐบาลจะต้องไปจัดทำสัญญาซื้อน้ำมันกลับมาเติมคืนเนี่ยก็จะใช้เวลานานหลายเดือนแต่นั่นก็หมายความว่าแผนการซื้อน้ำมันดิบเพื่อเติมคลังน้ำมันเนี่ยมันไม่มีกำหนดการที่มันแน่นอนทั้งนี้นะครับคลังน้ำมันสำรองของสหรัฐเนี่ยอยู่ในปริมาณที่ต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสอง อยู่แล้วและหากราคาน้ำมันยังพุ่งสูงขึ้นสหรัฐก็ยิ่งต้องปล่อยน้ำมันออกมาเร็วขึ้นอีกเพื่อกดดันราคาโดยเอกสารล่าสุดจากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขามีการวางแผนคร่าวๆนะครับว่าจะซื้อคืนคลังน้ำมันในอีกไม่กี่ปีจากนี้ปัจจุบันโกดังน้ำมันสำรองแห่งสหรัฐเนี่ยมีน้ำมันคงคลังอยู่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่จุดหก ล้านบาร์เรลครับทุกท่านกลายเป็นว่านะครับการคว่ำบาตรภาคพลังงานของรัสเซียเนี่ยเป็นดาบสองคมอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบอันดับสามของโลกแล้วก็ผลิตน้ำมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกเลยโดย ไอ อี เอ เนี่ยยอมรับว่าการคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียจะทำให้น้ำมันดิบหายไปจากตลาดราว สาม ล้านบาร์เรลต่อวัน การคว่ำบาตรรัสเซียกรณียูเครนยังทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับ โดยก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์แตะจุดสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แต่พอสหรัฐประกาศปล่อยน้ำมันสำรอง ราคาก็ตกลงมา หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่มาตรการที่ได้ผลระยะสั้น หากสุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐแล้วก็โลกยังหาเสบียงน้ำมันมาทดแทนรัสเซียไม่ได้ เพราะว่าความพยายามจะกดดันน้ำมันไม่ให้สูงไปมากกว่านี้ ก็จะย้อนกลับมากดดันให้รัฐบาลเนี่ยต้องปล่อยน้ำมันสู่ตลาดเพิ่มขึ้น และนี่ก็เป็นเกมภาคบังคับต่อไปของไบเดนด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องทางการเมืองของสหรัฐ เนื่องจากหากประชาชนต้องแบกรับราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น ก็จะเกิดความไม่พอใจโดยเฉพาะสหรัฐจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมในวันที่ แปด พฤศจิกายนปีนี้ ท่ามกลางคะแนนความนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนะครับ นักลงทุนสรุปก็คือว่าการที่หลายประเทศปล่อยน้ำมันออกจากคลังสำรองมาเนี่ยเขาก็คงจะทำได้แค่แบบระยะสั้นๆ เดี๋ยวพอผ่านไปจากนี้นะครับสักระยะหนึ่งเนี่ยถ้าสถานการณ์ความตึงเครียดรัสเซียยูเครนยังคงมีอยู่นะ แล้วก็หลายประเทศเนี่ยเริ่มจะครบกำหนดและในเรื่องของการปล่อยน้ำมันออกจากคลังสำรองคือจะจบและจบในส่วนของเหตุการณ์ดังกล่าว ตัวนี้เราอาจจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่ามันจะกลับขึ้นไป หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ไหมคุณครับ จริงๆแล้วเนี่ยระดับปัจจุบันนะครับ เก้าสิบ กว่าๆกับ หนึ่งร้อย มันก็เป็นระดับที่ไม่ได้ไกลกันมากมายเลยเท่าไหร่นะครับ สรุปถามว่าฟื้นได้ไหม ยังมีโอกาสฟื้นได้แต่ว่าจะไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเขายังไม่ได้บอกว่าเริ่มปล่อยเลยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับทุกท่าน นี่คือในส่วนของข่าวสารเกี่ยวข้องกับราคาพลังงานครับ